ดูท่าทางหน้าตาก็รู้อยู่แล้วอ้าวไม่กวาดเกะกะป้าพี่
อืม โอเคโอ้สดจริง
อะไรเนี่ย เข้างานเนี่ยเนี่ยสามโมงครึ่งแล้วเนี่ยเข้ายัง
ปลาหมึกก็สด
นี่หวานเข้าเรียนยังเนี่ย
นะปลาหมึกสดมาก สดโคตร
มารยาท
กระหล่ำออร์แกนิก ไร้สารพิษ ยังมี แครอทมาฝาก
เองนะใช่ป่ะ มาติดๆเลยอ่ะ
ข้าวโพดอ่อนจากสวิตเซอร์แลนด์ โอ้โห เยี่ยเท่ อืม กิตติภูมิกับทักษะออนทำอะไรอยู่เนาะกินข้าวกันอะไรเนาะ เมื่อคืนพ่อฝันถึงลูกเลยนะ